สวัสดีคุณผู้ชมท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel ราชันบอลเต็ง channel นี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอล และบอกทัศนะแนวทางของบอลที่จะเตะประจำวัน รวมข้อมูลแต่ละทีมที่มาเจอกัน และวิเคราะห์ให้ทุกท่านได้ฟังอย่างละเอียดครับ ก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้ผมก็ฝากกันไว้ด้วยครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube Channel ราชันบอลเต็งกันด้วยนะครับ เข้ากลุ่ม VIP @rbt1488 อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ไปสรุปผลประกอบการที่ให้กันไว้เมื่อวาน 3 คู่นะครับ คู่แรกเป็นคู่ของอาร์เซนอลพบกับเอเวอร์ตัน คู่นี้ผมเลือกต่ออาร์เซนอลไป 1 ลูกครึ่งครับ จบเกมอาร์เซนอลเอาชนะไปได้ 4-0 ก็มาตามนัดนะครับ คู่นี้ก็รับทรัพย์กันไปครับ คู่ต่อมาเป็นคู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด คู่นี้ผมเลือกต่อแมนยูไปที่ 1 ลูก จบเกมแมนยูเฉือนเอาชนะไปได้ 3-1 คู่นี้ก็เข้าเป้ากันไปครับ คู่สุดท้ายเป็นคู่ของลิเวอร์พูลพบกับวูฟแฮมตัน คู่นี้ผมเลือกลองไปที่วูฟแฮมตันในเลทลูกควบครึ่ง วูฟแฮมตันไม่มาตามนัดก็เสียเต็มกันไปครับ และสำหรับวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 2 มีนาคม เราก็มีคู่ที่น่าสนใจมาฝากถึง 2 คู่ด้วยกันครับ คู่แรกเป็นศึกโคปา เดล เรย์ สเปน เรอัลมาดริดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาร์เซโลนา คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาตี 3ของค่ำคืนนี้ครับ เรอัลมาดริดเป็นทีมจากลาลิกาสเปน ผลงานล่าสุดคือเปิดบ้านเสมอกับแอตเลติโกมาดริดมา 1-1 ส่วนทางบาร์เซโลนาเป็นทีมจากลาลิกาสเปนเช่นกันครับ ผลงานล่าสุดคือบุกไปพ่ายเอเมเรียมา 1-0 คู่นี้เจอกันล่าสุดที่บ้านบาร์เซโลนาเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2022 ส่วนเกมล่าสุดในบ้านเรอัลมาดริดเจอกันเมื่อวันที่ 16 มกราคม 2023 ตอนนั้นบาร์เซโลนาเอาชนะไปได้ 3-1 ในส่วนของความพร้อมวันนี้นะครับ เจ้าบ้านเรอัลมาดริดมีผู้เล่นเจ็บ 2 รายครับ มีเฟอร์แรนด์แมนดี้และดาวิดอาราบา ส่วนทางบาร์เซโลนาตัวหลักๆนี่เจ็บหมดเลยครับ มีทั้งเรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ เปรดดี้ แล้วก็อุสมานเดเบเล่ เรอัลมาดริดเจ้าบ้านน่าจะมาในแผน 4-3-3 ผู้รักษาประตูเป็นติโบกูตัว แบ็คขวาเป็นดาเนียลคาบาคาน แบ็คซ้ายนาโชฟาร์นันเดส ส่วนคู่เซนเตอร์เป็นแอเดอร์มิริเตา กับอันโตนิโอ รูดิเกอร์ สามประสานแดนกลางมีลูก้า มูดิส โทนี่โครส และเฟเดริโก วานเบเร่ ส่วนสามประสานแดนหน้ามีวินิซิอุส จูเนียร์ โรดิโก และคาริมเบนเซม่าครับ บาร์เซโลนาวันนี้น่าจะมาในแผน 4-3-3 ผู้รักษาประตูเป็นมาร์คอังเดเทสเตเกน แบ็กซ้ายเป็นอเล็กบันเด แบ็กขวาจูนคุนเด คู่เซนเตอร์เป็นโรนันอาโรโค และคริสเตียนเอ็กซ์เตนเซน สามประสานแดนกลางมีเฟอร์บี้โรเบโต แฟรงกี้เดยอง และเคอร์ซิโอบุสเกตครับ ส่วนสามประสานแดนหน้ามีกาวี ราฟินยา และอันซูฟาติครับ เราไปดูกันที่สนนราคากันบ้างครับ เกมนี้ราคาเปิดมาเป็นราคาเสมอกันครับ และสกอร์สูงอยู่ที่ 2.75 ฟอร์มบาร์เซโลนาเริ่มแกว่งเมื่อแพ้ 2 แมตช์รวด ภายใน 2 แมตช์นี้พวกเขายิงได้เพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้น แถมเป็นการเสียท่าเกมเยือนทั้งหมด ล่าสุดออกไปพ่ายทีมรองอย่างอัลเมเรีย หนำซ้ำพวกเขายังต้องเสียกองหน้าเบอร์หนึ่งอย่างเลวานดอฟสกี้ไปอีก ถึงแม้ 5 นัดก่อนพวกเขาฟาดชัยได้ทั้งหมด ทว่าด้วยภาพรวมปัจจุบันไม่สู้ดีทั้งผลงานและขุมกำลังครับ มองแล้วสถานการณ์น่าเป็นห่วง ส่วนทางเรอัลมาดริดภาพรวมแจ่มแจ้งครับ หลังจากชนะมาถึง 5 นัดใน 6 เกมหลังสุดทุกรายการ กดรวมกันไปถึง 21 เม็ดเลยทีเดียว อีกทั้งไม่เสียท่าในถิ่นติดต่อกันมา 6 นัดติด และชนะไปถึง 4 จึงเป็นจังหวะดีสำหรับราชันชุดขาว ซึ่งพิจารณาจากภาพรวมแล้วเนี่ยมาดริดก็น่าเชียร์กว่าครับ คู่นี้ขอเลือกต่อไปทางเรอัลมาดริดในเรทครึ่งลูก จัดไปครับ คู่ที่ 2 ไปดูที่ศึกดัตช์คัพเนเธอร์แลนด์เดอะกราฟส์คัพจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาตี 3ของค่ำคืนนี้ครับ ผลงานล่าสุดของเจ้าบ้านเดอะกราฟส์คัพคือบุกไปพ่ายให้กับ FC โอนโอเพนมา 4-0 ส่วนทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมบุกไปเอาชนะวิเทสมา 2-1 คู่นี้เจอกันที่บ้านอาแจ็กเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2018 เกมนั้นอาแจ็กถล่มไปถึง 8-0 ส่วนเกมล่าสุดในบ้านเดอะกราฟส์คัพเจอกันเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2019 เกมนั้นอาแจ็กเอาชนะไปได้ 4-1 เจ้าบ้านเดอะกราฟส์ครับผลงานในรอบที่ผ่านมาพวกเขาฝ่าแดนเอาชนะเทอร์เฟิร์สไป 3-0 ส่วนสภาพความพร้อมในเกมนี้ไม่มีปัญหาตัวเจ็บผู้เล่นหรือติดโทษแบนใดๆ ด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 แผงมิดฟิลด์จะวางคามิล เนกรี บาซาโอนัน และโจฟันนี่คอส คอยปั้นเกมร่วมกัน สนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างเดวินแฮนลงบูในเกมนี้ ทางฝั่งทีมเยือนอย่างอาแจกตัวแทนจากลีกสูงสุด ผลงานในรอบที่ผ่านมาผ่านแดนเวนเต้มาได้สำเร็จ ส่วนสภาพความพร้อมนั้นในเกมวันนี้มีรอเช็คฟิต อาเมดคานคาพรานแค่รายเดียวเท่านั้น นอกเหนือจากนั้นมีผู้เล่นพร้อมบูทุกราย โดยเกมนี้คาดว่าจะมาในแผนระบบ 4-3-3 โดยที่ 3 ประสานแดนหน้าจะวางโมฮัมเหม็ด คูดูส ดูซาน ทาดิส และสตีเวน เบิร์กไวท์ลงล่าสกอร์ในเกมนี้ คู่นี้ไม่ต้องบอกก็รู้ครับว่าระดับชั้นมันห่างไกลกัน เจ้าบ้านกราฟส์ครับ เป็นทีมกลางจากตารางศึกจูปิแคร์ซึ่งเป็นลีกรองของประเทศ เกมนี้พวกเขาเตรียมเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาแจกยอดทีมจากลีกที่สูงสุดของประเทศที่เหนือกว่าในทุกๆด้าน เลยราคาเปิดมาให้ทีมเยือนเป็นฝ่ายต่อถึง 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง แนะนำให้อยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ เพราะอาแจกนั้นแข็งแกร่งมากๆ เกมลุกเฉียบขาดคมสุดๆ ระดับบอลมันห่างชั้นกันเกินไป เกมนี้อยู่ฝั่งต่อมีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่าครับ เกมนี้ขอเลือกไปทางอาแจกอาสดัมด้วยราคา 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง จัดไปครับ เอาละครับก็จบกันไปแล้วสำหรับการวิเคราะห์บอลรายวัน หากผู้ชมคนไหนต้องการแสดงความคิดเห็นก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปได้เลยครับ และสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อน และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ